สำหรับขุนพลลาเซเลสเต้เองตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงครับด้วยผลงานชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สอง ตามหลังทีมชาติอาร์เจนตินาจ่าฝูงอยู่ ห้า คะแนน จากสถิติชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม และพวกเขาเองต้องบอกว่าเคยปราบคู่ต่อกรในวันนี้มาแล้วนะครับด้วยการบุกไปเอาชนะถึงกรุงบัวโนสไอเรสมาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และนอกจากนี้เองผลงานในบ้านของพวกเขาเองก็แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าชนะ เก้า จาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดเสมอมา สอง เกมครับอย่างไรก็ตามสถิติที่แข็งแกร่งนี้เป็นการนับเริ่มต้นนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นแพ้ให้กับขุนพลเบียงโคเจเลสเต้ไปแล้วนะครับด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาดูกันที่ความพร้อมจากทางทีมชาติอาร์เจนตินากันบ้างนะครับเลโอเนล สกาโลนีเทรนเนอร์ครับตัดสินใจพักเลโอเนลเมสซี่นะครับทำให้วันนี้เองทีมต้องเล่นด้วยผู้เล่นที่ถือว่าเป็นชุดเลือดใหม่เกือบทั้งหมดครับโดยคาดว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับและด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์นะครับที่มองว่าอุรุกวัยเนี่ยได้เปรียบนะครับจากการลงเล่นในบ้านและด้วยทีมเยือนเองวันนี้ไม่มีชื่อของจอมทัพวัย สามสิบเจ็ด ปีจึงยกให้พวกเขานั้นดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามครับตามเกรดชื่อชั้นของผู้เล่นแล้วถือว่าทั้งสองทีมไม่ได้หนีห่างจากกันมากนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้นั้นมองมุมของผมแล้ววันนี้ขออนุญาตครับกัดฟันเชียร์ทีมอาคันตุกะครับความมั่นใจวันนี้แหม่มั่นใจมากครับเลยใส่เสื้อมาเลยครับวันนี้ความมั่นใจอยู่ที่ ห้า ดาวครับเชียร์ฟ้าขาวสาวๆหลงนะครับ